สวัสดีชาวสมาชิก TikTok ทุกๆท่านนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับที่มีผู้ติดตามมากขึ้นมากขึ้น ผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็วันนี้ เจ้าหญิงพิกุลทองก็เข้มข้นทุกทีนะครับ ก็ตอนนี้ นางยักษ์กาขาวก็พาพี่ชายมงกุฎหนีไปนะครับ แต่พวกองค์เหนือหัวกับท่านอำมาตย์หรือว่าทหารทั้งหลายก็กำลังเดินกำลังตามหาอยู่นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เป็นตอนที่ 44 นะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ เข้มข้นแล้วนะครับ ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วก็จะอวสานอย่างสมบูรณ์นะครับผม แต่พรุ่งนี้ก็น่าจะกลับวังนะครับ ไม่แน่พรุ่งนี้พิกุลทองก็อาจจะพ้นคำสาปนะครับเนาะส่วนวันพุธพฤหัสก็อย่าลืมชมทางช่อง YouTube สามเสียน Official นะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ทุกคนก็ลุ้นละครพื้นบ้านละครไทยอยู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครติดตามผมก็จะติดตามกลับนะครับ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามประมาณ 100 กว่านะครับ ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ อันนี้เดาไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝน ช่วงนี้หน้าฝน ส่วนเดือนหน้าก็จะเป็นฝนชุบนะครับ มีพายุเข้านะครับผม ส่วนกลางเดือนตุลาก็ฝนสางฟ้านะครับผม อีกไม่กี่เดือนก็จะหมดหน้าฝนจะเข้าสู่ฤดูหนาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนโควิดก็ไม่รู้ว่าจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นเมื่อไหร่ต้องคอยติดตามข่าวสารด้วยนะครับผมว่ามีผู้ติดเชื้อมากแค่ไหน เสียชีวิตมากแค่ไหน ต้องคอยติดตามตอนต่อไปนะครับผม ก็ถึงแม้ผมจะเป็นผู้พิการทางสายตาก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องผมไว้เยอะๆนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัว